ใจเย็นดิใจเย็นดิ ใจเย็นดิ โอ้ย เอ้ย
ไหล ไหล
เอ้ยเสียงผู้หญิง
ไม่มี
กูได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เงาใคร
เงาใครอะไร
ตรงไหนอะทุกคน เอาดีๆ
เงาตรงไหน
เงาใครอะ เงาตรงไหน
ไม่มี
ของตรงนี้ไอ้กูดูกูดูคอมเมนต์อยู่พี่ดูคอมเมนต์อยู่ พี่ดูคอมเมนต์อยู่ กำลังอะไรนะ
อะไร
อะไรนะอะไรวะ
เนี่ยคิดตะกี้
มันไม่มี
สะกิดเหรอ
ไม่ได้สะกิด ไอ้โอ๊ก โอ๊ก โดนกระชากแขนปะ
เออ เยี่ย
ไอ้โอ๊กไอ้ ไอ้โอ๊ก ใช่ปะ
เออตะกี้เยี่ยตะกี้ได้ไหมอยู่ข้างหลังเนี่ย สะกิดไหม
กูไม่ กูไม่ได้สะกิด
สะกิดไหม
พี่ไม่ได้สะกิดจะสะกิดมึงทำไมอะเฮียจะสะกิดมึงทำไมอะ
เล่นอีกแล้วนะ
เล่นอะไรอะเนี่ยเขาพิมพ์กันเต็มเลยมือมือมือ
มือใครมือเฮียหรือเปล่า
มือกูจะไปสะกิดมึงได้ยังไงล่ะไอ้ชิบหาย เออ
เอฟ ซี ว่าไงมือมือเฮียใช่ไหม
มือ มือดำ
เฮียมือดำตรงไหนไม่มี
ไม่มี ไอ้โอ้ย เอาไม่ เอาเหี้ยเอาแล้วไง เอฟซีเอฟ
ยังไม่มี
ซี เอาดีๆนะเพราะว่ามันมีเสียงเดินไอ้เสียงเดินอะเฮียได้ยิน เสียงเดินอะได้ยิน แต่มือไม่เห็น
เฮีย
อะไร
มือใครอย่างเนี้ย
อะไร ใช่เหรอ
เออ เนี่ย
มือเหรอเห็นแล้วเหรอ
เออมือตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
มันไปเออ เฮ้ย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 เย็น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 
เหี้ยใครกระตุกเสื้อวะ
ก็เหี้ยตึกตึกเลยไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กเป็นรอยจิกเลย นี่
เหี้ยใครกระตุกเสื้อ
ก็ตุกได้ยินตึกตึกเลย
นี่นะ ฮึบอย่างเงี้ย
เออ
คนหัวลุก
ไอ้เหี้ยกูเอาเลยไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ขนลุกเลย
ไอ้ไอ้
จริง
ดึงตึกเลย
โอ้ลุกจริง
เฮ้ยกูขนลุก
โอ้ลุกจริง
กูได้ยินทุกคนได้ยินป่ะ
ดูดิ
ทุกคนได้ยินป่ะไอ้กูดิมึงส่องกูดิกูยิ่งกว่ามึงอีกโอ้ย
โอ้โห
เอ้ย
บอกแล้วไม่จะพูด
มันต้องพูดมันไม่พูดไม่ได้ไง เฮ้ยเอาเรื่องเว้ย
เว้ย
มา
ว้าย
กูไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยขนลุกแล้วหัวลุกไปหมดแล้วทุกคนแชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อย
มา
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มาสุดเลย
ถ้าจะเหียนก็เอาให้สุด นะเดี๋ยวทำบุญไปให้ โอเคไหม ไปลุยต่อไอ้เหี้ยกระตุกเสื้อดังตึกเลยไอ้เหี้ย แชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ให้หน่อยนะ
เฮ้ย
อะไรโอ๊กใจโอ๊กใจเย็นใจได้ยิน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 ใจเย็นได้ยินได้ยินได้ยินใจเย็นใจเย็น
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ใจเย็นใจเย็นมึงเงียบๆดิ เอฟ ซี ก็ได้ฟังด้วย เอฟ ซี ทุกคนไม่เอาเรื่องนะเอาเรื่องจริงนะ
อันนี้เอาเรื่องจริง ตกมึง
แต่มันไม่ได้ยินเนี่ยเราไม่ได้ยินเราเราอะเราไม่เห็นเราอะไม่เห็นมือ
เออ
แต่เมื่อกี้เนี่ยกระตุกนี่นี่ยังเป็นรอยอยู่เลยนี่ทุกคนเนี่ยดูดินี่นี่เป็นรอยเลยเออเนี่ย
แต่เมื่อกี้
ดูดิ เนี่ยกระตุกดังตึกเลย
เฮ้ย
เอาละเงียบเงียบอย่างนี้ไม่ดีเลยวะ
ยี่เงาอะไรวิ่งเหรอพวกเนี้ย
เงาไหน ทุกคนตะบันหัวใจให้หน่อยนะเคาะหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับนะเคาะหัวใจรัวๆให้เฮียทีนะครับนะขอรัวๆเลยนะครับนะรัวๆๆๆๆๆหัวใจน้อยมากยอดแชร์ไม่มีเลยไม่มีใครแชร์ให้เลยนะครับนะ
คนดู คนดูกี่คน
แชร์ให้หน่อยขอดูร้อยกว่า แชร์ให้หน่อยทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะ
เอฟ ซี ไม่แชร์เลย
ตะบันหัวใจให้หน่อย เสียงเดินอีกแล้วเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ยีหมาเอาด้วย
ไอ้เหี้ยหมาเห่าช่างมันเถอะกูไม่กลัวหรอกหมาเห่าอ่ะแต่กูกลัวไอ้กระตุกเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ก็
ไอ้เหี้ยดังตึกเลย
อึกเลย
แชร์ให้หน่อยนะทุกคนแชร์ให้หน่อยนะครับนะ ตะบันหัวใจให้หน่อย
ดวงนี้ดวงนี้
ไอ้โอ๊คมึงเอาไฟฉายนี่มาเอาอันนี้วอนี้ดีกว่าเออมึงอยู่หน้ามึงอยู่หน้าไปเข้าไปดูห้องนี้ป่ะ เห็นเป็นมืออ่ะใช่ป่ะ
เออเห็นมืออยู่ห้องนี้
โอ้โหห้องหลายห้องจัดอ่ะ นี่เหรอ
เนี่ยเออ
ตรงนี้เหรอ
เออมันไม่เห็นนะ ดูดิ ว้าย
ใครอะ
ใครทุบ
ใครอะ เดี๋ยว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 
เยี่ย
เดี๋ยวดูก่อนดิโอ๊คดูก่อนใจเย็นดิดูใจเย็นดิอย่าวิ่งดิ
ชีวิตมันตาคนเลย
ฮะ
วิ่งมันตาคนแล้วไอ้เกี้ย
เออกูก็เห็น พี่ก็เห็นพี่ก็เห็น มึงใจเย็นดิมึงอย่าวิ่งดิ เอออยู่ด้วยกันนี่อย่าวิ่ง อ่ะ
เฮ้
เอ้
ย
ย ฝั่งนู้นนะได้ยินนี่ฝั่งนู้น
โอ้โหเนี่ย
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นยังชัดเลย
มันเห็นนี่ตรงนี้มันเป็นบันไดไม่เหรอเนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยเงาทุกคนเงาอะไรอะทุกคน
เงาตรงไหนเอฟ
เงาตรงไหน
ซี
ไม่มีเงานะ ไอ้โอ๊คมันแค่เห็นเหมือนตาเหมือนตาคน
เนี่ยตาส่องตรงเนี้ย
เหมือนตาคนส่อง
แล้วมึง
แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงมาตลอดเลย
เหี้ย
เฮ้ยเอาเรื่องวะเอาเว้ย
เอาแล้วไง เอาเรื่อง
เอ้ย
คนหัวลุกหัวนี่ลุก
ไปโอ๊คไปฝั่งนู้น ตะบันหัวใจให้หน่อยนะทุกคนตะบันหัวใจ
เฮ้ย เสียงมาอีกแล้ว
มาไหน
เนี่ย
ไอ้เหรอ
ได้ยินไหม
มาจากข้างหน้ามึงอะ
เนี่ย
เออ ทุกคนทุกคนฟังดีๆนะฟังดีๆฟังดีๆนะ
เนี่ย
มันอยู่ตรงนี้นี่เสียงตรงนี้เลย
เนี่ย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 
ไอ้โอ๊คเสียงอะไรวะใครเคาะอะไรอะ
ตรงนู้นเหรอ เนี่ยเฮ้ย
โอ้เราออกรูไหนวะไอ้ที่อย่าออกรูนี้นะพลาดนะตกเลยนะ รูไหนดูให้ดีด้วย ตะบันหัวใจให้หน่อยนะทุกคนแชร์ให้หน่อยนะแชร์ให้หน่อยขอคนละหนึ่งแชร์นะยอดแชร์ไม่ขึ้นเลยแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะตะบันหัวใจให้หน่อย
เนี่ย เสียงจากนู่นนี้ใช่ไหมเนี่ย
เออ ในห้องนั้นแหละ ไปเข้าไป ผี สัมภเวสีนะครับนะผีเล่ร่อนนะที่มากระตุกเสื้อไอโอ๊ตไอโอ๊คเมื่อกี้นี้นะครับนะ ออกมานะครับนะถ้าอยากได้บุญนะครับนะเดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะครับนะเดี๋ยวจะทำบุญไปให้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ๊คเข้า
นี่ห้องกูอะไรแบบเนี้ย
ไปดิเข้า
ห้องไหนห้อง
เอาอันไหนก่อนนะ
อันนี้เหรอไม่เกี่ยว
เอาดิ เข้าไป
กินข้าวเลยเนี่ย ข้าวอะไรเนี่ยพี่
ฮะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย
อะไรวะ
อุ้ย
คาปูน เดี๋ยวก่อนนะกูต้องคอยดูคอมเมนต์นะถ้าเฮียไม่ถ้าเฮียไม่ได้ดูคอมเมนต์นะครับนะโทษทีนะครับได้ยินอะไรช่วยกันหน่อยพิมพ์มาบอกหน่อยนะครับนะพิมพ์มาบอกกัน บอกกันนะครับนะเออเลยอะไร
เฮีย ใครเดินมันวะ
กูจะรู้ได้ไงล่ะกูอยู่ในห้องไงชิบหายเข้าไป เอาให้ทั่วไอ้เอาสำรวจให้ทั่ว เอาให้ทั่วเอาให้ทั่วเอาให้ทั่ว
แล้ว พูดเดี๋ยวไม่ทำเองอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยก็มึงเป็นคนเดิน
พูดเดี๋ยวแม่งไม่ทำเอง
เดินมึงเป็นคน
ลองมาเป็นนี่มาลองมาเดินแม่ถือกล้องให้
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงถือกล้องตาลายเดี๋ยวคนดูอ้วก
ว้าย
โอ้ดูดิ มือ ไอ้โอ้เขาเห็นมือกันอีกแล้ว
มึงอยู่ตรงไหน ตรงไหน
ตรงไหนอะทุกคน แชร์หน่อยแชร์หน่อยนะครับนะมือตรงไหนอะ แชร์หน่อยทุกคนแชร์หน่อยตะบันหัวใจรัวๆหน่อยนะเคาะหัวใจรัวๆหน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะ
ตรงไหน
ไม่รู้ทุกคนเลยมือดำ
แล้วนี่มายังไงเนี่ย
กูจะไปรู้ได้ไงเราอยู่กับมึงสองคน นะครับนะเคาะหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับนะ เงาด้วยเงาด้วยโอ๊ค
เงาตรงไหน
ทั้งเงาทั้งมือเลยโอ๊คลองตะปูนะโอ๊ค โอ๊คลองตะปูนะ กูบอกก่อนนะเย็บนะ
สองข้างเลยเหี้ย
สองข้างเลยไอ้เหี้ยยังกับ เคาะให้หน่อยนะเคาะหัวใจรัวๆหน่อยนะครับนะตะบันหัวใจรัวๆให้หน่อยนะครับนะ
ได้บอกบอกแล้วนะไม่เห็นมือตรงไหนนะ
เฮ้ยเห็นตรงไหนทุกคนเห็นมือตรงไหน
แต่ตะกี้ ตรงนี้ กระตุกเสื้อ
แต่ตรงนี้กระตุกเสื้อเนี่ยตรงนี้กระตุกเสื้อเลยดังตึก
ฮึบ เนี่ย
เออ
มีรอย
เขาเห็นเงากันด้วยอ่ะ
ในตรงไหน
ไม่รู้ เขาเห็นเงากันด้วยอ่ะ
ไหนว้าย
ไอ้โอ้ อะไร
เนี่ย
ไอ้เหี้ยต่อหน้าเลย
ยิ้มแก้มหัว
ไม่ได้แกล้งกูอยู่ห่างกูตั้งเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
แกล้งหัว
ไม่ได้แกล้ง เงาตรงหน้าต่าง เงาข้างล่าง ที่เฮียวิ่งลงมาเหรอ
ยิ้มแกล้งหัว
ไม่ได้แกล้ง ไอ้โอ๊คจิตไปดึงอะไรมึงอะ
พี่ดึงกูล้มเลย
ตะบันหัวใจให้หน่อยนะครับนะตะบันหัวใจให้หน่อยนะเคาะหัวใจให้หน่อยนะเคาะหัวใจด้วยไอ้โอ๊ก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 เดี๋ยว ใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นดิเดี๋ยวก่อนดิตั้งหลักก่อนดิ เฮียโอ้โหมึง
เฮียแบบ
โคตรชัดเลยเฮียขนลุก เอ
ครับผม
อเสียงมา
เอาดีอันนี้ขอเลยดีสาระ
มือ
กินได้ดึงไหม
เฮียเห็นมืออีกแล้วไอ้โอ๊คเห็นมือกันอีกแล้ว
ไอ้กินได้ดึงไหม
มันกูว่าไม่ได้เรื่องแล้วล่ะ
ไหน
ไอ้โอ๊คกูว่าไม่ได้เรื่องแล้วล่ะเฮ้ย เอฟ ซี ไม่ได้ปั่นแล้วอย่างเงี้ย
เอฟ ซี บาทไหมเนี่ย
ไม่ได้ปั่นแล้วไอ้โอ๊คไม่ได้ปั่นแล้วแน่นอน
ยังไงอยู่อ่ะอุ้ยเนี่ย
เออ
นี่มัน
มือจริงอ่ะเดี๋ยวไปรับชมต่อในมัดรวมนะครับนะ เดี๋ยวไปรับชมต่อที่มัดรวมนะนะครับนะแอปฟ้านะครับนะผู้ติดตามเกือบห้าแสนนะครับนะโยกไปนะครับนะโยกไปเด้อโยกไปนะครับนะ